สวัสดีครับ คลิปนี้ พบกับหมอบีอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับสิพามา กำจัดเพลี้ยหอยในต้นกระบองเพชรนะครับ วิธีที่ผมใส่นะครับ ผมใส่อันนี้ ยากำจัดเห็บของ อ่าหมานะครับ ผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำ ผสมน้ำนะครับ อัตราส่วนก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็อย่าเข้มหลายนะครับ นี่ผสมเข้าไปเลยนะครับ ใช้แปรงเก่านะครับ ใช้แปรงเก่า คนๆนะครับ ให้น้ำเข้ากับ ยาฆ่าเห็บหมานะครับ อันนี้นะครับใช้รักษาเพลี้ยหอยนะครับ กระทาให้ทั่วเลยนะครับ ก่อนแนะนำก็คืออย่าใส่ ในปริมาณเข้มหลายนะครับ ต้นไม้เฮาสิตายนะครับ ตัวนี้ก็ทาไว้เลยนะครับ ทาแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับบ่ต้องล้างออกนะครับ ก็ทาซ้ำประมาณ สองสาม เทื่อก็จะหายนะครับ อันนี้เป็นคลิปการรักษาเพลี้ยหอยนะครับ ในต้นแคคตัสต้นกระบองเพชรนะครับ